สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนนะครับ คลิปนี้นะพามาบัง จอห์นเดียนะครับห้าศูนย์ห้าศูนย์นะครับกับ TT สี่ห้านะครับ ล้มต้น ยูคานะครับ มางมาแล้ว ดันมาแล้วประมาณสามสิบนาทีนะครับ มีอยู่ประมาณสามเงาพี่น้องนะครับ นี่เรื่อง เงาสุดท้ายนะครับ อ่าเบิ่งกันนะครับ รวมพลังนะครับ เก้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับ รวมสองกันนะพี่น้อง อ่าศูนย์ห้าศูนย์นี้นะครับ ห้าสิบแรงม้าเต็มนะครับตัวนี้นะครับ ของเสียเต้ยนะครับ มันก็เวียนอ้อมคางแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะว่าอยู่ ติงแล้วนะครับขยับแล้วนะครับ เป็นหนัง เมานะครับ ปรับที่หน้านะครับนี่นะครับ หนางานใหญ่นะพี่น้องนะครับ เห็ดปั๊มมาใหม่นะครับ TT สี่ห้านะครับ โอ้แรงจริงนะครับ ขับโดยทิวน้อยนะครับ เป็นที่เสียของ จามอดนะครับของเสียมอดนะครับ น่าจะบ่เหลือนะพี่น้องนะครับโอ้ยสุดยอดนะครับ สมกับเฮ็ดปั๊มมาใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ มานำกันสามคันนะครับ สามคันสามค่ายนะครับ โอ้แรงจริงครับแรงจริง เอ๊ะ โอ้ยไม่ใส่ตากล้องไหนเนาะ โอ้แรงดีว่ะ
ต้องโซ่นะครับ
แรงดีว่ะ โอ
โอ้ย้ สูงมาก
ย แน่นอนแน่นอน มาใส่ข้องโซ่อีกโอ้
สวยว่าสามจุดห้าสามสามจุดห้าศูนย์หรอ
โอ้สู้ได้เลยเว้ย แรงจริงว่ะ โอ้ใส่ข้องโซ่พร้อม ไปแล้วนะครับ โอ้เห็ดปั๊มมาใหม่นะหมู่บ้านนะครับ ไอ้ สร้างแม็กนะครับ เปลี่ยนสปริงละลาย เอ่อค่ายปั๊มนะครับ อันเป็น เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยไปถ่ายเบิ้งนะพี่น้องตอนนั้นเป็น อ่ายันมานะครับ ตัวไม่ล่าสุดนะครับตัว หาสิบแปดนะครับเป็นหาสิบแปดแรงมานะครับ กำลังไถ ตามนาดินนะครับ กำลังไถตัดนะครับ ไถตัดเพื่อเหยีย ขึ้นขั้นนะครับ ขันเป็นสองให้นะพี่น้องนะครับ ให้เน่านะครับนี่ ขันเป็นสองให้นะครับ ตัดเพื่อจะ ขึ้นขั้นนะมันซื้อนะพี่น้องนะครับหาว่าตัดจังสี่ก็ จะให้แนวขึ้นขั้นยากครับ โอ้ฮอนพี่น้องนะครับ ฐานเจ็ดนะใบยี่สิบสี่นะครับ ไทยหลีนะครับ จากฐานหกเป็นฐานเจ็ดนะ มานะครับ ตัวหาสิบแปดนะครับยันมานะครับแลนเร็วดีนะครับ งานช้างนะครับงานใหญ่นะครับงานนี้นะครับ มานำกันสามคันนะครับ ทีสี่ห้า อ่าตัว ยันมานะครับ วาย เอ็ม สามห้าแปด อาร์ นะครับ ของเสียเต้ยนะครับ อ่าสุนัขสุนีนะครับ กำลัง ไถดินขึ้นขั้นนะครับ กันเป็นอีกให้นะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพาเบิ่ง อ่าสามค่ายนะครับ ไล่ดินขึ้นกันได้หน้านะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับ นี่นะครับ ทีสี่ห้าก็มาแล้วนะครับ ดินทรายนะพี่น้องนะดันยากนะครับดินทรายนะครับ เครื่องน้ำมันพร้อมนะครับ